ถ้าพูดถึงคุณแม่ในเรื่องดาบพิฆาตอสูร หลายๆคนก็คงจะนึกถึงคุณแม่ที่แสนดี เป็นที่พึ่งของลูกๆได้ หรือไม่ก็คุณแม่สุดฮาที่เคยทำไว้นานแล้ว แต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องฟีลกู๊ดอะไรแบบนั้นกัน เพราะเราจะพูดถึงเหล่าคุณแม่ ในเรื่องดาบพิฆาตอสูร ถ้าถามว่าแม่คืออะไร ซึ่งครูลิลลี่ก็ได้บอกว่า แม่คือปรากฏการณ์ทางภาษาไทยยุคใหม่ที่ผู้ส่งสารและผู้รับสารเข้าใจตรงกันว่า แม้แปลว่าอะไร แม้ก็คือแม้อะ <laughs> แบบแม่ที่ไม่ค่อยดีอะไรประมาณนั้น คุณแม่คนแรก แม่ของดาคิและกิวทาโร่ อย่างที่เรารู้กันนะคะ ว่าแม่นั้นอาศัยอยู่ที่ย่านราโชมอน เขตระดับต่ำสุดของย่านเริงรมย์ เป็นเขตที่มีคุณภาพชีวิตที่ไม่ค่อยจะดีนัก แค่การประทังชีวิตตัวเองให้รอดไปในแต่ละวัน ก็แสนจะยากแล้ว จนกระทั่งเมื่อแม่ตั้งท้องกิวทาโร่ เขาถูกแม่ทำร้ายหลายต่อหลายครั้งตั้งแต่อยู่ในท้อง เพราะในเมืองนี้เด็กจะถูกมองว่าเป็นภาระ ต้องเสียทั้งค่าใช้จ่ายและค่าอาหาร เดิมทีแค่หาเลี้ยงตัวเองก็ยากแล้ว แม่จึงพยายามทำร้ายกิวทาโร่ตั้งแต่อยู่ในท้อง ตั้งใจจะแท้งกิวทาโร่ให้ได้ แต่มันก็ไม่เป็นผล กิวทาโร่สามารถคลอดออกมาได้สำเร็จ แต่ถึงอย่างนั้นหลังเกิดมาก็ยังโดนแม่ทำร้ายนับครั้งไม่ถ้วน ปล่อยให้หาอาหารเองตามยถากรรม ทำให้ลูกในไส้ที่เกิดมา ต้องประทังชีวิตตัวเองด้วยหนูและแมลง กิวทาโร่ใช้ชีวิตแต่ละวัน ไม่ต่างอะไรกับการอยู่ในนรกทั้งเป็น เป็นแม่ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรที่มีความแม้มากๆ แต่ความแย่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ พอหลังจากที่อุเมะได้เกิดมา แม่รังเกียจทั้งสีผมและสีตาของอุเมะ จึงหยิบมีดโกนมาตัดผมของลูก อีกทั้งยังพยายามฆ่าโดยการบีบคอ ตั้งแต่อุเมะยังเป็นเด็กทารก เป็นแม่ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรที่มีความแม้มากๆ แต่โชคดีที่กิวทาโร่เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน ทำให้อุเมะรอดมาได้อย่างหวุดหวิด เป็นอีกหนึ่งในตัวละครที่มีความระยำตำบอนกับลูกทั้งสองมากๆ แต่ก็แอบเศร้าในโชคชะตาเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าถ้าเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ดีกว่านี้ หลายๆอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะ คุณแม่คนที่สอง แม่ของโอบะไน เดิมทีแล้วตระกูลอิงุโระเป็นตระกูลที่มีแต่ผู้หญิง ไม่มีผู้ชายเกิดมาเลยเป็นเวลานานกว่า 370 ปี โอบะไนเป็นเด็กผู้ชายคนแรก ตั้งแต่เกิดมา แม่และคนในตระกูลได้ขังโอบะไนให้อยู่แต่ในคุก ไม่ให้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป และด้วยความโลภของแม่และคนอื่นๆในตระกูล จึงยอมสังเวยลูกของตัวเองให้แก่อสูรงู เพื่อแลกกับข้าวของเงินทองของคนที่ถูกอสูรงูฆ่าไป เงินที่ได้มาจากการปล้นชิงคนอื่น เอาไปสร้างคฤหาสน์สุดหรู และกินอาหารอย่างสุขสบาย เพื่อความสะดวกสบายของตัวเอง และด้วยความพิเศษของโอบาไนที่เป็นเด็กผู้ชายคนแรกในรอบ 370 ปี อีกทั้งยังมีตาสองสีที่หาได้ยาก ทำให้เป็นที่ถูกใจของอสูรงูเป็นอย่างมาก อสูรงูจึงยอมปล่อยให้โตกว่านี้ก่อน แล้วค่อยจับกิน ระหว่างที่รอให้โอบาไนโต แม่และคนในตระกูลก็เอาอาหารมาให้ทุกวัน เพื่อหวังจะขุนโอบาไน จนกลิ่นในห้องขัง อบอวลไปด้วยกลิ่นที่ชวนคลื่นไส้ แม่ไม่เคยช่วยเหลือโอบาไนเลยแม้แต่น้อย คิดแต่ความสะดวกสบายของตัวเอง แต่แล้วทุกอย่างก็จบลง เมื่อโอบาไนหนีออกมาได้ อสูรงูได้คลั่ง และฆ่าทุกคนในตระกูลอิงุโระ รวมถึงแม่ของโอบาไนด้วย แต่โชคดีที่ชินจูโร่มาช่วยไว้ได้ทัน ทำให้โอบาไนหนีรอดมาได้สำเร็จ ถ้าวันนั้นชินจูโร่ไม่มาช่วย โอบาไนก็คงกลายเป็นอาหาร เครื่องสังเวยที่แม่มอบให้แก่อสูรงู เป็นหนึ่งในแม่ที่ถึงแม้จะไม่มีบทอะไรมาก แต่เราก็รับรู้ได้ถึงความแม่แบบสุดๆ ไม่มีมุมที่แม่รักโอบาไนให้เราเห็นเลยแม้แต่นิดเดียว น่าสงสารมากๆ คุณแม่คนที่3 ยาเอะ หรือก็คืออุบุเมะ อดีตอสูรข้างแรมที่หนึ่ง เดิมทีแล้ว ยาเอะเป็นคุณหนูที่มีรูปโฉมงดงาม ที่โหยหาความสุขเหมือนคนอื่นๆ เธออาศัยอยู่กับสามีและลูกสาว สามีของเธอเป็นคนที่ติดการพนัน อีกทั้งยังทำร้ายร่างกายของยาเอะและลูก แต่หลังจากที่สามีตายไป ลูกสาวก็มาล้มป่วย ยาเอะคอยดูแลลูกสาวที่กำลังป่วย เปลี่ยนวางผ้าบนศีรษะเพื่อลดไข้ ป้อนน้ำข้าวต้ม และเช็ดทำความสะอาดร่างกาย แม่คอยดูแลลูกสาวอยู่ตลอดด้วยความทุ่มเท แต่อาการของลูกที่เหมือนจะดีขึ้น กลับทรุดลง และท้ายที่สุด ลูกกลับป่วยหนักกว่าเดิม จนถึงขั้นพูดไม่ได้ และสิ้นใจตายในที่สุด ถ้าฟังเรื่องราวแค่นี้ ก็อาจจะดูเหมือนเป็นการตายเพราะอาการป่วย แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย เพราะสาเหตุการตายของลูก จริงๆแล้วเป็นฝีมือของแม่ หลังจากที่ยาเอะตามหาความสุขมานาน เขาก็ค้นพบว่าการเฝ้าพยาบาลลูกสาวที่ป่วยนี่แหละ คือความสุขที่แท้จริง เธออยากให้ช่วงเวลานี้อยู่กับเธอไปตลอดกาล ยาเอะที่เห็นว่าลูกอาการเริ่มดีขึ้น จึงเอายาพิษให้ลูกดื่ม เพื่อทำให้อาการแย่ลง อีกทั้งยังถอดเล็บ ถึงผม ทำให้หูหนวก จนไปถึงการหักขา เพื่อไม่ให้สามารถหนีไปได้ แต่ลูกก็ยังคงพยายามหนี ต่อให้ต้องคลานก็ตาม นั่นจึงทำให้แม่ตัดสินใจฆ่าลูกทันที เป็นแม่ที่มีความแม้มากๆ โรคจิตยิ่งกว่าอสูรซะอีก ลูกจะหายอยู่แล้วแต่ยังเลี้ยงไข้ให้ลูกป่วยขึ้นเรื่อยๆ ขอยกให้ยาเอะเป็นแม่อันดับหนึ่งในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเลย เป็นอีกเรื่องที่มีทั้งแม่ดีๆที่คอยดูแลและรักลูกเสมอ แล้วยังมีเหล่าแม่ๆที่ทำกับลูกได้แย่มากๆ ส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปอะไร รอติดตามกันนะ แล้วเจอกัน